ต่อกันไปเลยครับเมื่อสักครู่ผมพูดถึงว่าดัชนีหุ้นดาวโจนส์ครึ่งแรกของปีนี้กำลังทำสถิติที่เลวร้ายที่สุดในรอบ 52 ปีตั้งแต่ปี 1970 เป็นต้นมาใช่ไหมฮะ เศรษฐกิจอเมริกาเข้าสู่ยุค เอ๊ะจะพูดว่าไงล่ะ <laughs> ครับ นั่นคือสาเหตุที่ทำให้ทุกคนกลัว และกำลังกลับมาถามครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับบริษัทชั้นนำยักษ์ใหญ่และธุรกิจของอเมริกา สิ่งตอนนี้ที่คุณกำลังได้เห็นคืออะไรทราบไหมครับ 2565 ปีเสือ จะเป็นปีที่เกิดการปลดพนักงานของธุรกิจแบบดั้งเดิมทุกกลุ่มครั้งหนึ่งที่มากที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมาครับ ผมรวบรวมให้ท่านผู้ชมมาจนถึงนาทีนี้เลยนะครับว่าในช่วงประมาณร่วมๆเกือบ1เดือนเต็มๆจนสัญญาณมันแรงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยบริษัทที่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมหรือประเภทธุรกิจที่เป็นแบบประเภทดั้งเดิมหรือหลายคนอาจจะเรียกว่าเป็นธุรกิจที่เรียกว่า traditional หรือ brick and mortar คือธุรกิจที่มีหน้าร้านคือธุรกิจที่เติบโตมาจากเรื่องของปัจจัยพื้นฐานของมนุษย์ และเป็นธุรกิจที่ยังไม่มีการเปลี่ยนผ่านหรือกำลังเปลี่ยนผ่านเข้าสู่การใช้เทคโนโลยีเพื่อทำให้อนาคตหรือรูปแบบทางธุรกิจตัวเองนั้นไปรอดได้ตัดสินใจประกาศลดค่าใช้จ่ายทุกรูปแบบชนิดที่เร็วกว่าที่คาดและโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเลขที่เห็นได้ชัดคือประกาศตัดสินใจปลดจำนวนพนักงานซึ่งเป็นรอยต่อจากการปลดพนักงานในกลุ่มธุรกิจที่เป็นเทคโนโลยีเกิดขึ้นแล้วนะครับผมรวบรวมมาให้ทั้งหมดเอาเริ่มต้นตั้งแต่แยกเลยนะครับ ธนาคารต่อไปนี้ครับเราจะเห็นธนาคารพาณิชย์ที่อยู่ในสหรัฐอเมริกานั้นปลดพนักงานตั้งแต่ 5-8% ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมคือเดือนหน้าเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นใครที่เป็นมนุษย์ใส่สูทผูกไทในแบงก์เดินทำงานกันตามสถาบันการเงินที่อยู่ในมหานครนิวยอร์กชิคาโกจนถึงลอสแอนเจลิสหรือเมืองศูนย์กลางทางการเงินต่างๆในสหรัฐอเมริกาจะมีคนตกงานในสถาบันการเงินหรือธุรกิจทางธนาคารเนี่ย 5-8% ตั้งแต่กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับคำถามเนี่ยทำไมเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเรากลับไปดูครับว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาที่เกิดโควิด -19 เนี่ยธนาคารยักษ์ใหญ่ที่อยู่ในอเมริกาต่างก็ตัดสินใจว่าจ้างพนักงานขึ้นมาเป็นว่าเล่น นะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคาร 3 แห่งต่อไปนี้ที่ผมจะพูดถึงเริ่มต้นกันนี่เลยครับคือธนาคาร JP Morgan Chase & Co ธนาคาร JP Morgan Chase & Co เนี่ยนะจ้างพนักงานเพิ่มขึ้นถึง 8,000 คนโดยประมาณแล้วก็จ้างตั้งแต่เมื่อไหร่จ้างขึ้น 8,000 คนเนี่ยนะครับจนทำให้จำนวนพนักงานของเขาขึ้นมาเป็น 68,292 คนเพิ่มขึ้น 13% ในเฉพาะ 2 ปีที่ผ่านมา ธนาคารต่อมาคือธนาคาร Goldman Sachs จ้างพนักงานเพิ่มขึ้น 17% จนทำให้ธนาคาร Goldman Sachs มีพนักงานในปัจจุบันถึงสิ้นเดือนนี้อยู่ที่ 45,100 คน ต่อมาคือธนาคาร Morgan Stanley ธนาคาร Morgan Stanley เนี่ยจ้างคนเพิ่มถึง 26% นะฮะจนมีพนักงานตอนนี้อยู่ทั้งหมด 6,541 คน ซึ่งธนาคารมอร์แกนสแตนลีย์เนี่ยนะครับนับเป็นธนาคารที่มีจำนวนการจ้างพนักงานในปัจจุบันเนี่ยสูงที่สุดในอเมริกา 3 ธนาคารนี้เนี่ยคนที่อยู่ในวงการการเงินการลงทุนรู้จักดี และเป็นธนาคารยักษ์ใหญ่ชื่อดังระดับโลกทั้งสิ้น การจ้างงานที่เพิ่มขึ้นในช่วง 2 ปีอย่างชนิดที่กว่า 20% ขึ้นไปเนี่ยมันเป็นผลมาจากอะไรครับ 2 ปีที่เกิดโควิด -19 ทำไมธนาคารจ้างงานขึ้นเยอะ มันเป็นเรื่องที่แปลกถูกไหมฮะทั้งที่จะมีการปรับลดต้นทุนอะไรก็แล้วแต่และไม่จ้างเพราะว่าสภาพของธุรกิจดูจะไม่สู้ดีนะเราต้องกลับไปดูครับว่าสัญญาณที่ไม่สู้ดีมันเกิดขึ้นจากอะไร นับตั้งแต่ที่เข้าสู่ช่วงของปลายโควิดและเริ่มต้นเจอกับสภาวะของเงินเฟ้อที่พุ่งสูงแพงและที่สำคัญก็คือผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของนิวยอร์กสหรัฐนั้นได้รับผลกระทบจากภาวะของเศรษฐกิจชะลอตัวเร่งขึ้นดอกเบี้ยเจอกับภาวะของสงครามรัสเซียที่ทำให้ผลประกอบการออกมาย่ำแย่เลยทำให้ตอนนี้การที่จ้างพนักงานมาในช่วง2ปีก่อนหน้านั้นและรวมไปถึงสภาวะของการนำเอาหุ้นบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กก็คือบริษัทเอกชนทั่วไปที่เรียกว่า private equity ปีนี้ปรากฏว่ายอดในการนำเอาบริษัทเข้าจดทะเบียนแล้วก็ขายหุ้น IPO ให้กับนักลงทุนทั่วโลกที่สนใจนี่นะฮะมีมูลค่าของตลาดหรือธุรกิจเนี่ยตกต่ำถึง 91% เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าธนาคารที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Goldman Sachs ไม่ว่าจะเป็นทั้ง JP Morgan Chase and Co ไม่ว่าจะเป็นธนาคาร Morgan Stanley เนี่ยรายได้สำคัญของธนาคารพวกนี้เป็นธนาคารเฉพาะสายทางที่เรียกว่า investment banking industry หรือธนาคารที่เรียกว่าวานิชธนกิจ คือเป็นธนาคารที่มีรายได้จากการนำเอาบริษัทที่เป็น private equity หรือบริษัทเอกชนที่ยังไม่เคยเข้าตลาดเนี่ยเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของนิวยอร์กสหรัฐ รายได้มาจากการนำเอา บริษัทนี้เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ ค่าธรรมเนียมค่าบริการค่าทำทุกสิ่งทุกอย่าง มันตกถึง 91% ในปีนี้ครับ สิ่งสำคัญต่อไปคืออะไรฮะ การควบรวมกิจการที่เรียกว่า merger and acquisition ซึ่งเป็นถือว่าเป็นการเติบโตทางลัดของธุรกิจสัญชาติอเมริกันที่เขานิยมชมชอบเวลาเขาจะเข้าตลาดหุ้นหรือว่าเข้าไปแล้วแล้วทำให้หุ้นของเขามีสีสันตลอดเวลาคือการทำ M&A ย่อมาจาก merger and acquisition นี่นะครับ ก็มีธุรกรรมตกลงถึง 31% ในปีนี้ นี่เป็นผลพวงที่มาจากอะไรครับ เพราะทุกคนอ่านเกมออกครับว่าเป็นปีที่ดอกเบี้ยกระชากแรงและเร็วที่สุด ไม่งั้นเราจะได้เห็นธนาคารกลางสหรัฐขึ้นดอกเบี้ยที่แรงที่สุดในรอบ 28 ปีกับครั้งล่าสุดได้ยังไง ไม่งั้นเราจะได้เห็นว่าเดือนหน้าเป็นต้นไปธนาคารกลาง ECB ก็จะขึ้นดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกที่แรงที่สุดในรอบหลายทศวรรษ เพราะเงินเฟ้อยังคงเป็นช่วงขาขึ้น หลายคนถามว่า peak แล้วหรือยังคำตอบคือยังไม่มีทาง peak และยังไม่ถึงจุดสูงสุดซะด้วยซ้ำไปครับ เพราะฉะนั้นผลประกอบการมันจะกระทบทุกรูปแบบของกลุ่มพวกนี้ นี่คือกลุ่มธนาคารที่จะปลดต่อมาครับ Netflix แม้จะเป็นธุรกิจที่เกิดขึ้นในยุคของ Digital Disruption แต่ก็มีการปลดพนักงานรอบที่2ถึง300 คน รวมประกาศ 2 รอบ Netflix ปลดเท่าไหร่ฮะ450 คน ต่อมาครับบริษัทผลิตเวชภัณฑ์ชื่อดังและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ซึ่งอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ นั่นก็คือบริษัทอะไรครับ Novatis ประกาศปลดพนักงานทั่วโลก 8,000 คนนะ 8,000 คนที่ทำงานอยู่ที่บริษัทยา Novatis ซึ่งใครทำงาน Novatis ในประเทศไทยคุณก็คือหนึ่งในนั้นที่จะตกงานด้วย 8,000 คนทั่วโลก คิดเป็นการปลดพนักงานทั่วโลกถึง 7.4% แน่นอนครับปลดเยอะหน่อยเนี่ยนะฮะ 1,400 คนจะอยู่ที่สำนักงานใหญ่ที่สวิตเซอร์แลนด์ของ Novatis ถามว่า Novatis เอาบริษัทยาทำไมได้รับผลกระทบ เพราะธุรกิจของ Novatis จะต้องถึงการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ในการที่ทำให้ธุรกิจประเภทผลิตภัณฑ์เวชภัณฑ์ และตลอดจนอุปกรณ์ทางการแพทย์ไปต่อให้ได้ เพราะอะไรครับปัจจุบันการเกิดขึ้นของ Digital Disruption ที่เข้ามาสู่ในวงการแพทย์และวงการเวชภัณฑ์นั้นทำให้บริษัทยักษ์ใหญ่ดั้งเดิมอย่างเช่นอย่างเงี้ย Novatis เองเนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวครั้งสำคัญและการลดต้นทุนเป็นสิ่งที่ช่วยได้ ต่อมาฮะ Tesla ล่าสุด <laughs> ประกาศปลดพนักงาน 200 คนที่อยู่ในสายงานของการทำอุปกรณ์ขับขี่แบบไร้คนขับที่เรียกว่า Automation ยังไม่พอครับปิดสำนักงานที่แคลิฟอร์เนียแล้วนะฮะ และการประกาศปลด 200 คนเนี่ยถือว่านำร่องจากการที่นายอีลอน มัสก์มหาเศรษฐีและ CEO เจ้าของ Tesla เคยบอกเมื่อต้นเดือนนี้ว่า เขารู้สึกไม่ดีแย่ๆมากๆกับภาวะอารมณ์ความรู้สึกของเศรษฐกิจอเมริกาที่ซุปเปอร์แย่ เขาเลยบอกแล้วว่าต้องปลดพนักงาน 10% นำร่องแล้วนะฮะต่อไปครับบริษัท Bed Bath and Beyond สุภาพสตรีน่าจะรู้จักคือเป็นร้านที่ขายพวกประเภท เครื่องบำรุงผิวอุปกรณ์อาบน้ำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ Bed Bath and Beyond เนี่ยนะฮะตัดสินใจพลิกแผนนะ พลิกแผนก็คือตัดลดเงินลงทุน 25% แล้วก็พับแผนในการจะขยายสาขาสร้างร้านใหม่หรือ outlet ใหม่ๆทั้งสิ้นเพราะยอดขายไตรมาสที่ 1 ทรุดถึง 25% ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนาทีนี้แล้วครับและเราจะได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของการปลดพนักงานออกมาจากธุรกิจหรืออุตสาหกรรมอย่างดั้งเดิมจากนี้เป็นต้นไปมากขึ้นเรื่อยๆผมจำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่เราได้ยินการประกาศปลดพนักงานจากธุรกิจที่เป็นแบบดั้งเดิมหรือเรียกว่า brick and mortar เนี่ย คือช่วงที่เกิด digital disruption ก่อนจะเกิดโควิด -19 หรือประมาณก่อนหน้านั้น 3-4 ปีแล้วมันก็หายไปช่วงหนึ่งเพราะเจอโควิดเจอปรับตัวและผลประกอบการไปต่อไม่ได้โดยเฉพาะในกลุ่มที่ผมให้เหตุผลไป สิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่า เศรษฐกิจ ถดถอยเป็นโอกาสที่สูงมากๆในสหรัฐอเมริกาและมันก็จะลากเศรษฐกิจโลกให้ถดถอยเพราะว่าเศรษฐกิจอเมริกานั้นเป็นใหญ่อันดับหนึ่งของโลกการเร่งขึ้นดอกเบี้ยซึ่งไม่สิ้นสุดแน่นอนในช่วงปี 2 ปีข้างหน้ามีแต่จะแรงและเร็ว เงินเฟ้อเองก็ยังไม่สามารถกดต่ำได้แม้จะกดจากจุดที่ขึ้นไปสูงสุดแต่กว่าจะกดให้เข้าเป้าต่ำ 2% ยังต้องใช้เวลาอีกนานซึ่งไม่ต่ำกว่า 3 ปีและท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่า 2-3 ปีนี้ธุรกิจถ้าจะไปรอดก็คือการลดต้นทุนโดยการกลับมาปลดคนตรงนี้อีกมากขึ้นเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นทำใจนะครับเราจะเห็นสัญญานี้ควบคู่จากนาทีนี้เป็นต้นไปคือการกลับมาปลดพนักงานในธุรกิจแบบที่เป็นอุตสาหกรรมดั้งเดิมที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานเดิมและยังไม่พอฮะมันจะควบคู่กับธุรกิจที่อยู่ในวงการของเทคโนโลยีก็จะปลดคนมากยิ่งขึ้นเพราะมันเป็นผลจากภาวะของเศรษฐกิจที่ส่อแววถดถอยและการขึ้นดอกเบี้ยควบคู่กับเงินเฟ้อที่ยากจะจัดการในนาทีนี้นะครับ